อยู่อยู่กรุงเทพแล้วนะ
โคตรบาปอ่ะ ไม่ได้ยินเลยไหม
นะนะ นะ
สุนินปล่อยกูบ้างสุนินปล่อยกูบ้าง
เออให้มาอยู่กรุงเทพอะ
ต่อไปมันอาจจะรู้จักก็ได้นะพี่
เออ
พี่มาจากไหนกันคะ
กรุงเทพ
มาจากกรุงเทพเหรอคะ
ฮะ
มาจากกรุงเทพเหรอคะ
ครับ
มาไกลจัง
ไม่เหมือนหรอ
ไม่ไม่
หน้าตาพี่ภูทรขนาดนั้นเลยครับ
จริงใจมาก พูดไปหัวเราะไปจริงใจมาก
เออแค่นี้แหละแค่นี้แหละ กินแล้วกินแล้ว
ว่าจะให้ติ๊บว่าให้ติ๊บสองร้อยกูให้ห้าสิบ
โอ้ยห้าสิบก็ไม่ถึง กูให้กูให้สิบห้าบาท
ยี่สิบยี่สิบ
ไม่คือแบบว่าหน้าตาคนคนยุโรปแถบแถบแถบ
อันนี้ตอแหลนะอันนี้ตอแหล
ตอแหล
มันไม่มีเจ๊อยู่นะ
กูอ่านคนขาดกูบอกเลย
เออยอมยอมยอม
อย่าให้กูต้องสะบัดบ๊อบนะไม่งั้นกูจะคอเคส แค่นี้
พวกพี่มาทำอะไรกันคะเนี่ย
อะไรคะมาหาแอนนั่นแหละ
จริงเหรอดูเหมือนว่า
ก็ว่างตลอดแหละ แอนไม่ยอมเข้ามาสักทีอ่ะ เลยต้องมาหาถึงที่เนี่ย
ใช่เหรอคะ
จริง
มันรู้ว่าหนูทำงานอยู่นี่
รู้ว่าน้องมีคนส่งรูปให้ดูว่าร้านนี้เปิดเปิดเพิ่งเปิด
เออ รุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นน้องที่แกไปฝึกงานอ่ะ
เออเออรุ่นน้องไง ที่บอกว่ามันบอกคำว่าส้มโจ๋ยอ่ะ มันอยู่อย่างเงี้ย
บอกเขาว่าอะไรนะคะ
ส้มโจ๋ย
พูดยังเกือบไม่ถูกเลย
มันแปลว่าอะไร
มันแปลว่าอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยนะ
คำว่าอะไรนะคะ
มันบอกว่ามาถึงนี่พี่เดินเข้าร้านเหล้าพี่บอกเลยน้องส้มโจ๋ยส้มโจ๋ย เออ
ไม่รู้จริงๆเหรอคะแปลว่าอะไร
จริงๆแล้วแม่งก็ไม่ยอมบอกพี่แล้วเมื่อกี้พี่ถามไอ้
ถามน้องน้องบอกว่าน่ารักแปลว่าน่ารัก
ไอ้ ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าก็ไม่บอกไอ้ฟ้าบอกว่าน่ารัก
ไม่รู้จริงเหรอคะ
น่ารัก
เอา แกเห็นพวกพี่เป็น
มันเป็นคำที่แบบ
แกเห็นพวกพี่เป็นคนแถวนี้นี้หรือไง
แล้วมันแปลว่าอะไร เอามันแปลจริงๆ
กระซิบกระซิบ
มันก็
กระซิบดิเอาอีกแล้วเอาอีก
เอาแล้วไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียก
แล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเรียก
มาเมื่อกี้ก็เรียก
ไม่ต้องแล้ว
ใครแล้ว
เมื่อกี้ก็เรียก เรียกมาแล้ว
เมื่อกี้แม่งเรียกสองสามคน
เดี๋ยว
แม่งก็ไม่มีใครกล้าบอก
เออ
แปลว่ามันเป็นคำที่ไม่ดีใช่ไหมวะ
มันแปลว่าใช่มันแปลว่าขอ ขอมีอะไร
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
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 จะเขินทำไม
พูดมาน่ารักน่ารักน่ารักอะไรเออพวกพี่พูด
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
พวกพี่ก็อยากรู้เฉย
กับ น้องเพื่อนน้องไปสิบกว่ารอบแล้ว
เออ
พวกเด็กฝึกงานมัน
มันไม่บอก
บอกพี่มา
ไปเรียกมาเลย
นี่ถ้าหนูไม่บอกแล้วพรุ่งนี้พี่
แล้วมันบอกว่าเขา
พี่ไปเดินโรบินสันนี่แบบสมโจยสมโจย ก็ตะกี้เพื่อนหนูบอกว่ามันแปลว่าน่ารักโอ้ยพรุ่งนี้กูเดินโรบินสันเลยสมโจ
น่ารักเออ สมโจย
ย เหี้ยแล้วด่าแม่กูกลับมาอีก
แล้วด่ามาไม่รู้เลยนะว่าเขาด่าหรือชม
เออ อย่างนี้ต้องรู้ก่อนไงเออพรุ่งนี้
อุ้ยตายแล้ว
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องไปโรบินสัน
พวกเราเนี่ย หาแต่เรื่องจริงๆเรื่องนี่ทีมงานหาแต่เรื่อง เหนื่อยเลยกูปวดท้องเลย
เอาเบอร์เอาเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวพี่โอนค่าบอกให้
ปวดท้องเลยเฮ้ยเขาว่างวะ ไป
เดี๋ยวผมพาไปแบบผมพาไป
เอา เอามึงก็เล่นด้วยดิ
มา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 
เออ